สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยสามสิบสาม มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยสามสิบสาม วันนี้ก็คือ รีวิวความรู้สึกหลังจากได้ดู MV riBBon ของน้อง BamBam ค่ะค่ะทุกคนวันนี้พี่ชมจะมาขอรีวิวความน่ารักของลูกชายคนโตหน่อยนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน คือบางคนอาจจะคิดว่าพี่ชมเลิกติดตามผลงานของน้องแล้วหรือเปล่า ตอบเลยว่ายังติดตามอยู่เหมือนเดิมค่ะ ถึงแม้จะไม่ค่อยได้ทำคลิปของน้องสักเท่าไหร่ เพราะช่วงนี้โมเมนต์ของลูกชายคนรองกับลูกชายคนกลางมาบ่อยและมาแรงซะเหลือเกินค่ะคุณขา แต่วันนี้พี่ชมจะขอมาพูดถึงลูกชายคนโตบ้างนะคะคือไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะทุกคน เพราะอย่างที่รู้กันว่าตอนนี้น้องแบมได้ออกมินิอัลบั้มเดี่ยวกับค่าย Abyss Company ค่ะทุกคน แล้วอัลบั้มนี้พี่ชมอยากจะมารีวิวมากๆ เพราะว่าอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกของน้องเลย คือน้องอยู่วงการเคป๊อปมานานก็จริงค่ะ แต่ที่ผ่านมาน้อง comeback ในนามของวง GOT เซเว่น มาโดยตลอด แต่ตอนนี้มันเป็นการฉายเดี่ยวของน้องครั้งแรกในเกาหลี แล้วแบบอัลบั้มนี้ตอนแรกทุกคนต่างพากันคิดว่าเพลงจะออกมาแนวไหนกันแน่นะ น้องจะมาในลุคเท่ๆ ซิกแพคแน่นๆหรือเปล่า เพราะตอนนี้น้องฟิตหุ่นเป๊ะน่าดู คือทั้งกล้ามทั้งซิกแพคมาเต็มมากๆ ทุกคนเลยคาดหวังกันว่าบั้มนี้อาจจะออกมาในลุคเท่ๆและเซ็กซี่อะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่ผิดคาดจ้า คือน้องมาในลุคน่ารักมาก MV คือใช้คำว่าโคตรน่ารักได้เลยล่ะค่ะทุกคนคือเพลงก็เป็นสไตล์น่ารักน่ารักสนุกสนุกฟังสบาย ท่าเต้นคือน่ารักมากกอไก่ล้านตัวเลยล่ะค่ะ แถมสีสันของ MV คือสดใสมากๆ แถมชุดทุกชุดที่น้องใส่ใน MV คือดีมากดีมากจริงๆ คือทั้งเสื้อผ้าหน้าผมคือดีไปหมดเลย คือ MV นี้เผยความเป็นตัวตนของน้องมากๆ เพราะน้องเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว แต่ MV นี้ทำให้เราได้เห็นความน่ารักของน้องเพิ่มขึ้นไปอีก คือต้องกราบค่ายอาบิสงามๆจริงๆค่ะทุกคนที่เขาเชื่อมั่นในตัวน้องแบมของเรา และทุ่มเทกับน้องเรามากๆ คือไม่ว่าน้องแบมจะเสนออะไรไป เขาก็ยอมทำตามที่น้องเสนอหมดเลย แล้วที่สำคัญ MV นี้น้องทำเพื่อสานฝันให้กับทีมแม่อย่างเราๆค่ะทุกคน ขอบคุณจริงๆครับ เจ้างูน้อยของแม่ คือที่ผ่านมาพวกเราต่างเฝ้ารอลุคนี้ของน้องมากๆ และด้วยความที่น้องโตเป็นหนุ่มแล้วน้องก็อยากหล่ออยากเท่บ้าง คือน้องเคยพูดว่าไม่อยากน่ารักแล้ว แต่พอมาบั้มนี้น้องยอมมาในคอนเซ็ปต์น่ารักน่ารักแบบนี้ เพื่อเอาใจทีมแม่เลย โถลูกน่ารักที่สุดเลยครับ หนูน่ะมาในลุคน่ารักอะดีแล้ว เพราะไม่ว่ายังไงหนูก็หนีคำว่าน่ารักไม่พ้นหรอกลูก เพราะตัวตนของหนูมันคือคนน่ารัก คือน้องจะเป็นคนที่ดูดีทุกลุคนะคะ คือหล่อก็ได้เท่ก็ดี แต่ที่น้องมีอยู่ในตัวแบบเต็มร้อยไม่หักเลยก็คือความน่ารักค่ะทุกคน คืออัลบั้มนี้ดึงความเป็นตัวตนของน้องออกมาแบบชัดเจนมากๆ ค่ะ แล้วบั้มนี้ พี่ๆในค่ายก็น่ารักกับน้องมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะซอนมีนูน่าช่วยน้องโปรโมททุกช่องทางเลยจริงๆ ทั้ง IG ทั้ง Twitter เลยค่ะทุกคน คือซอนมีนูน่าคงจะเอ็นดูน้องแบมมากๆเลยค่ะ เพราะซอนมีนูน่ารู้จักกับน้องมาตั้งแต่น้องยังตัวเล็กตัวน้อยตอนที่น้องไปอยู่เกาหลีแรกๆเลยค่ะ แล้วน้องเองก็เป็นเด็กน่ารักมีสัมมาคารวะกับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่หลายๆคนก็เลยต่างเอ็นดูน้องค่ะ แล้วพี่ๆในวงต่างก็ช่วยน้องโปรโมทอัลบั้มนี้ และ support น้องทุกช่องทางเลยเหมือนกันค่ะทุกคน คือพวกเขาทั้งเจ็ดคนเป็นอะไรที่รักกันมาก ถึงแม้แต่ละคนจะมีงานเดี่ยวของตัวเอง และไม่ได้อยู่ค่ายเดียวกัน แต่พวกเขาก็ยัง support กันและกันเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนแปลง คือมิตรภาพระหว่างพวกเขามันเกินคำว่าเพื่อนไปแล้วล่ะค่ะทุกคน เพราะระหว่างพวกเขามันคือพี่น้องและครอบครัวจริงๆค่ะ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่อบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกเลยจริงๆ และที่สำคัญวันปล่อย เอ็ม วี เพลง riBBon ของน้องแบม มาร์คต้วน พ่อลูกเขยของอีฉันก็ได้มา quote tweet ของน้องด้วยนะคะทุกคน คือมาร์ค quote tweet ว่า ฉันสามารถแกะริบบอนของฉันตอนนี้ได้ไหม โอ้ยพ่อ คือคนอื่นเขามาเตาะน้องวันละนิดวันละหน่อย แต่พ่อเมกันบอยของอีแม่มาทีเดียวจะมาแกะริบบิ้นเลยจ้า แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสุดๆ โอ้ยเบาได้เบานะพ่อ คนทางนี้จะตายกันหมดแล้วค่ะ ค่ะ พอพี่มาร์คมา quote tweet ของน้องแบบนี้ ลูกชายฉันก็ใช่ย่อยค่ะคุณขา ดูน้องแบมตอบทวิตพี่มาร์คสิคะทุกคน คือจริงๆ ลูกจะสื่อความหมายแบบไหนก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะภาษาอิงมันค่อนข้างแปลออกมาได้หลายแบบ แล้วพี่ชมก็ไม่ค่อยจะเก่งอิงสักเท่าไหร่ซะด้วยสิ คือที่เรียนมาพอไม่ค่อยได้ใช้ก็คือเอาคืนครูไปหมดเลยค่ะ แต่แค่เห็นคำว่า daddy ก็คือตายอย่างสงบศพสีชมพูแล้วล่ะค่ะทุกคน ตายตายตายนานทีปีหนจะได้ยินน้องเรียกพี่ว่า daddy คือ daddy ที่ไม่ได้แปลว่าพ่ออะทุกคน ตายตายตาย MTBB ของอีแม่ นานๆมาทีก็ทำเอาอีแม่หัวใจจะวายมือไม้สั่น ต้องดมยงดมยากันเลยทีเดียว กัปตันเรือของพวกเราไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังเลยจริงๆเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ MV riBBon ของน้องแบมคือปังมาก mass มากๆค่ะทุกคน คือพอปล่อย MV ออกมา MV ก็ขึ้นชาร์ตจีนี่แบบ real time ในหลายประเทศ และน้องยังเป็นศิลปินชายคนแรกของปีที่แตะเพดานชาร์ตจีนี่ และติดเทรนด์ทวิตเตอร์ใน สิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก ขึ้นที่หนึ่ง iTunes ชาร์ตอัลบั้ม สามสิบสี่ ประเทศ ขึ้นที่หนึ่งชาร์ตเพลง ยี่สิบเก้า ประเทศ และวันออกอัลบั้มมีผู้ชมมากกว่า เจ็ดร้อยสี่สิบ เค และกดหัวใจ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านดวงใน V-Live และ MV ปล่อยออกมาได้เพียงแค่หนึ่งวันยอดวิวอยู่ที่ สิบสอง ล้านกว่าๆ คือตอนที่พี่ชมอัพคลิปนี้ยอดวิวน่าจะมากกว่านี้แล้วนะคะทุกคน โอ้โห สุดมาก ปังมากแม่ คือต้องยินดีกับน้องด้วยจริงๆนะคะ คือนี่เป็นแค่เพียงการเริ่มต้นของน้องเท่านั้น ก็ยังปังมากมายขนาดนี้ คือน้องเหมาะสมกับความปังนี้มากๆค่ะทุกคน เพราะน้องเป็นคนที่เก่ง และน้องเก่งหลายด้านมากๆ แต่น้องยังไม่ได้โชว์ความสามารถทั้งหมดออกมาให้เราได้เห็นเลย คือที่ผ่านมามันเป็นความสามารถแค่บางส่วนของน้องเท่านั้น ตอนนี้ล่ะค่ะ เราจะได้เห็นน้องแบมปล่อยของแบบเต็มๆสักที แบมครับ แม่ขอให้เส้นทางต่อจากนี้ไปที่หนูจะเดิน ขอให้เป็นเส้นทางที่มีแต่ความสำเร็จรอหนูอยู่นะลูก แม่ขอให้หนูปังๆ ดังๆ ยิ่งๆขึ้นไปนะครับ แม่จะอยู่ตรงนี้คอยเป็นลมใต้ปีก และคอยเป็นกำลังใจให้หนูเสมอนะครับ คนเก่ง ค่ะ วันนี้พี่ชมก็ขอมาอัปเดตความเก่งความน่ารักความปังของลูกชายคนโตเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ